หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็มาตุ้มโฮมนะ เหมือนเดิมค่ะ
ตักเอา
น้ำพริกผักเหมือนเดิมนะ
โอ้ทำไมพี่ตักข้าวเยอะจัง
อืม
อืม
ไม่ได้
แกงผักค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เน้นกินผักกินได้เด้อย่าเด้อ
ร้อน
ล้างสะอาดแล้ว
ร้อนนะสิ
อันนี้ก็ผักเหมือนกัน
อืม เออ
ป้าดาอยู่ไหน
อ่ะป้าดาเออ
ก็ได้อยู่ใน
ป้าดาอยู่ไหนนี่
ขอเสียงหน่อย
แกไปปลูกต้นไม้อยู่ด้านหน้า
เสียงยืดซ้ายเสียง
อืมขอเสียงหน่อยเร
หน้าศาลพระภูมิ
็ว
เสียงยืดซ้ายเสียงยืดซ้าย
อืม
เสียงอยู่ซอย นะคะเราก็กินข้าวไม่กินข้าวไม่เยอะนะ เอฟ ซี
อืม วันไหนที่ค่อยกินข้าวเหนียว อึดอัดไม่รู้เป็นอะไรป้าไทยบ้านนะแม่นความเจ้า เราแก่แล้วเนาะ
ใช่
เราต้องได้กินแต่ข้าวอันนี้แหละ ข้าวเจ้านี่แหละ
อืม อร่อยอร่อย
เอาให้มาลอง
น้ำพริกถ้วยเก่าแล้วพี่แอน
ไม่ทำไมไม่
ทำไม
ไม่ ค่อยรู้แล้วเจ้าทำใหม่อ่ะแต่คือถ้วยเก่าใช่ไหม
ตามอะไรอ่ะ
อ๋อถ้วย
ป่น
อ่า
ถ้วย
ปลา
ต้องเออ
เดิมเพราะเราล้างไง
พกปลานิน
เราล้างออกแล้วเราเอาถ้วยนี้ไปใส่ใหม่
เออก็แค่นั้นเอง
อืมน้ำพริกแม่นกน้อย
เออ
ลืมเอามาโชว์
เออก็บอกน้ำพริกถ้วยเก่าแล้ว
อืม อืม
ก็
อืม
อืม
ถูกแม่นความใช่ไหม
นี่ไงน้ำพริกแม่นก
อืม
สั่งได้นะคะ
อืม
ขอบคุณคุณพี่
เมษากร
สาคร
อ่า
ส่วนปลาก็ขอบคุณคุณพี่เพชรสมร ชัยพร
เราจะกินได้เป็นเดือนเลยนะถ้าเราตำป่นแบบเนี้ย
อืม
เราจะกินได้เป็นเดือนค่ะ เอฟ ซี
อืม ตอนนี้ยาชีก็โหกินจนเอียนเลยท่านผู้ชมเว้ย อืมไม่ต้องถามหาแล้วนะยาเนาะ
ไม่ต้องถามหาปลาแล้วจ้าเอ้ย
แต่เมื่อเช้ามายังไม่เห็นจ่าเลย
จะจะแต่งตัว
อาบน้ำเพิ่งมาเสร็จ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จ อืม
นะ
ก็เลยไม่ปลุกคนนอนค่อยให้เขานอน ลุกไปอาบน้ำ
ในตอนนี้ยาแล้วบอกคะ
อะไรคะโอ้นั่นเหรอคะนิดว่าอยู่
ค่ะ
นิดมามาส่งนะว่า
อ้าวเหรอ
ว่าวันเสาร์เขาจะไปมาตัดไม้ มันก็จะออกมาอยู่มันบอกมันบอกว่ามันมีสองที่
อืม
จะไปเอาที่ไหนที่ไหนก็ใกล้ถนนหมด
อืม
เพราะว่าไอ้ที่ที่เราเคยไปเอาต้นมันใหญ่นะเพื่อน
วันนี้เราจะไปทำภารกิจเข้าป่า
อืม
ป่าไผ่
ตรงนู้นน่ะเหรอติดป่าเหรอ
อืม
อืม อืม
ที่เราเคยไปเอาตรงนั้นนะป้าชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นต้นมันใหญ่
อืมตรงนั้นต้นใหญ่
อืม
ข้างง
อืม
ความจริงเราไม่อยากได้ต้นใหญ่หรอกเราอยากได้ต้นแบบ
พอดีไหม
พอดีเราเรื่อยๆเอาถ้าได้ต้นใหญ่เราก็ต้องเอามาผ่าไผ่แอนเข้าใจไหมผ่าแล้วก็ปักปักปักแต่ถ้าเราได้ท่อนน้อยๆนะ เราก็แค่ตัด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  ไม่ต้องมาเราก็ไม่ต้องผ่า
อุ้ย ตกใจหมดมันมอง
ดูนอนมอง โอ้ย เขาคงจะสงสัย พากันกินอะไรอร่อยเนาะ
อืม
คอยกินไม่ได้เลยไม่สบายดู
กินได้แล้วพี่แอนเมื่อเช้า
นะเออ
ไก่หมดเลย
เอออืม
มันถึงเวลา
รอดแล้วแหละ
อืมหมิวกินผัก ถึงกับตะลึงหมิวกินผัก
ไม่ใช่
เอาเอาการออกเอาได้ปะ
เขาก็กินผักอยู่แล้วมันแปลกตรงไหนไงหมิว
แปลกมากเลยหมิวไม่เคยหยิบผักเลยนะ อืม
วันนี้มันมี
ถึงกับตะลึง
วันนี้มันมีน้ำพริกมันก็ต้องกินผัก
อ๋อต้องกินผัก
อืม
ตอนเด็กอะแอนไม่กินเลย
อืม
มันโดนแม่ดุเนี่ย
เออแม่ว่าไง
ไม่กินผักก็โดนดุ
แม่ว่าไง
ต้อง
มันไม่กินผัก
ต้องกินทุกอย่าง
บอกย่าบอกว่า แอนกินผักนะ
เออข้อประหยัดไง
บอกอืม
ทุกวันนี้เราไม่ต้องเน้น
ได้ตะคอกไหม หรือว่าพูดดีๆ
ตะคอกอยู่
บอก กินอะไรข้าวผักมันทำไมไม่กินอย่างนี้บอก
อ๋อ อืมค่อยไม่ให้
อย่าเคลียร์
โอ้โห แอนแอนโดนนะ
ไม่ให้เคลียร์
เอฟซี อืม
เขาจะเคลียร์ผักออกกินแต่ตอน
อืม
ไม่ให้ทำแบบนั้นกินให้หมดทุกอย่าง
อืม อืม
แม่ต้องประหยัดหาเงินให้ลูกเรียน
อืม
เมนูอะไรต้องมีผัก
อืม
ทำอะไรก็ผักต้องผักผักผัก
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมย่าชอบกินแต่ผัก
อืม
ที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี
ยกเว้นผักในน้ำ จะไม่ค่อย
เออ
แต่ผักในน้ำค่อยจะไม่กิน
ผักในน้ำก็ไม่กินเหมือนกันเหมือนกันย่าไม่กิน
อืม
ผักในน้ำ
ผักแช่น้ำนะ
ผักที่มันแช่น้ำไม่กิน
ย่าจะไม่กิน
ที่มันเกิดและโตทุ่งนา
อืม
อืม
ผักบุ้งเหรอ
อืม ถ้าไม่สุกค่อยไม่กิน
ไม่รู้แค่เจียวกินหมดเลย
ใช่ เพราะว่าเคยเจอมาแล้วไง
อืม
ไม่กินเลย
พ่อ พ่อไปอบรมเป็นอสมไปอบรมเขาบอ
อืม
เอา
กว่า พยาธิใบไม้ในตับ
ลืมค่ะระวัง
ก็เลยไม่กินเลย
ผักแว่นก็อยู่ในน้ำนะ
อืม
ใช่
เออก็ไม่กิน
อืมผักแว่นก็ไม่กิน
แอนผักพาย
ผักพายผักอะไรถ้าไม่ลวกไม่ใช่สุกก็ไม่กิน
มันต้องลวกเลยเนาะ อืม
ตักแกงแล้วก็ตักน้ำพริกมันจะไม่เข้ากันนะ
หึ
ตักแกงแล้วก็ตักน้ำพริกใส่ด้วยกันมันเข้ากันไหม
ทำไมมีขนอ่ะ
นะ
มันมีขน อะไรเออผักมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันหนาม มันคือหนามของผัก
เบาได้ก็เบานะไว้เด็กๆกินบ้าง
ก็จะแกงให้ใหม่ถ้าหมดเราก็จะแกงให้ใหม่อีกค่ะ
อืม
ไปหาบวบที่เลย
อืม ขาบวมมาเลย
แซวก็เล่นแซวก็เล่นนะ
ก็จะแกงใส่ผักให้เด็ก
เอฟซี ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าป้าดาหายไปไหนปุ๊เสือหายไปไหน
เออ
เขาไปเฮ็ดเวียกเขาอยู่ยังบ่แล้ว
อืม
ยังไม่เสร็จ
อันนี้คือพาพนักงานสองคนนี้
นะ
เออเออ
กินก่อนเขาจะไป
อันนี้ต้อง
เราก็
อันนี้พนักงาน
ทำงาน
เราก็เลยร่วมวงด้วย
ออฟฟิศจะต้องไปกินก่อน
อืม
นะสวก็ต้องหิว
อืม
เราก็เริ่มวงด้วยเพราะว่า
หิวก่อน เอสเอ็นทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ
สว
ค่ะ
เพราะว่าสวไม่ได้กินข้าวเย็นไง
ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยด้านหน้านะ
อืม
ค่ะ ตรงไหนสูงๆก็เก็บค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเพราะใกล้วันงานแล้วเราจะไม่ให้หญ้าขึ้นสูงเห็นตรงไหนปุ๊บตัดตรงนั้นปั๊บเลยเพื่อจะให้สวยงามโล่ง สะอาดตานะอืม
มันก็ไม่โตแล้วหน้านี้แล้วไม่มีฝนให้โต
ไม่มันยาวมีบางที่มันยาวไงนี่อย่างนี้ใช่ไหมดูแล้วนี่ป้าตาบ้านเห็นเปล่านี่ เนี่ยอย่างนี้น่ะ
อย่าเพิ่งตัดเด้อรถตู้ยังไม่ออก
ไม่อันนี้ตัดไม่ได้
อืม
ใครจะมากล้าตัดในเราไม่เอาหรอก
อืม
เดี๋ยวดูเขาเขาอันนี้ทานได้ไหมคะ
อืมหมดแล้วนะ เราเราเราวัน
อันนี้ทานได้ไหมคะ
ได้ทานได้เลย
ไม่ได้ เอ้า มิว
ได้ไงมันอยู่ตรงนี้แล้ว
แรป
เสือพาไป มาเด้อ จ่ามาเด้อ
เออ
โอ้ยยัง อืม อ๋อ จริงๆมันไม่ได้เผ็ดนะมันร้อนข้าวมันร้อน
พาพนักไม่ใช่อะไรหรอกไม่ได้กินปากกินอะไรพาพนักงานกินข้าวก่อน เพราะว่าสองโมงเขาจะทำงาน
ดูพี่แอน ตักแกงทำไมใส่ถุงหิ้วแบบนั้น
ใส่รถใส่อะไรก็ใส่ไปเลย
แล้วเจ้าจะยุ่งอะไรกับเขา
ไปเลย
อืม
เออ
ไปเลย
ตักใส่ถุงร้อนเนี่ย
ข้าวก็จกเอาข้าวเหนียวน่ะ
มา อร่อยมาก
เจ้าเคยไปกับประเทศกัมพูชาไหม
อร่อยมาก
อันนี้
เขาไม่มีอะไรให้นะเขาให้ใส่อย่างนี้นะจะบอกให้
เอากลับบ้านเกิดทำไมอ่ะ
เนี่ยเขาขายเขาก็ใส่อย่างนี้
วันนี้ว่าจะได
อันนี้คือพาพนักงานไม่ได้กินปลาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้า
พาพนักงาน
ผักก็ติดมัน
ว่าจะไหน ว่าจะไหน
อันนี้คือไม่ได้กินปลาเด้อ
อ๋อ
พาพนักงานกินข้าวก่อนเขาจะไปทำงานสองโมง
อืม
อ๋อ
อืม
เก้าโมง
บ่ได้ว่า
เก้าโมง
เออเออเราก็หิว เออเราหิวเราก็กินด้วย
สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องปูแม่น้องมิวนะ
อืม
บอสิว่ากินปลากินปลาน่ะนะบอได้กินปลา
คะ
อืม
บ่เป็นหยัง
พาพนักงานกินข้าวก่อน
YouTube กินข้าวสาย YouTube นะ
สั่งได้นะคะน้ำพริกแม่นก
บื้อ
แซ่บแซ่บ
ใช้จานต่อไหมเอาไปตักข้าว
หอมมาก
นี่นะคะเอฟซีที่คอมเมนต์ว่า
มาช้อนเดียว ตักข้าวช้อนหนึ่ง
เออ ได้ตักมาให้ลูกกินไหมนี่ค่ะย่าที่บอกตักให้ลูกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
เออตักเลย
นี่นะคะขอบคุณแม่เพชรสมรนะคะย่าบอกว่าถ้าถ้าหมดย่าจะแกงให้กินอีกไม่ต้องกลัวมีเยอะ
ก็เยอะมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพูดในช่องมนโอมก่อนยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
อืม
อืม
โอ้แต่ละคนรีบกันนะครับ
จะยังไม่รีบยังกินข้าวหมดแล้ว
อ่ะ
อ่ะนะขอบคุณแม่เพชรสมรนะคะแกงต้มปลานะก็ย่าบอกว่าแกงเสร็จแล้วก็เอาไปฝากลูกๆนะคะ
โอ้ หวานหน่อย ไปปิดแก๊สเลย
อืม
นะ เอฟ ซี ที่บอกว่าทำไมไม่เห็น
หมาเข้ามาดูหมาต้มอะไร
แอดแอนเอาไปให้ลูกกินบ้างเลยนี่ค่ะ
อืมครับ
ก็ต้มเหรอ
ได้ทานกันทั่วนา
ต้มไอ้ไอ้มันปลามันต้นใหญ่ไงต้นนั้นมันยังไม่สุกก็จะตำอีกครกหนึ่ง
ได้ทานทั่วนา
อืม
ครกนี้เราให้แอนกินก่อนไง
อ๋อ
โหมันก็เหมือนล็อกกี้ไง
ทุกคนชอบปลาเหมือนย่าหมดเลย
อืม ปลาเรากินแล้วอ้วนกันนะ
เอาเอาไปจับเห็นยังล่ะ
ทุกคนชอบปลาหมดเลยค่ะ
แบ่งแบ่งไว้หรอบัดนี้
อะไรอันนี้ไม่ได้แบ่งเนี่ย
เอาแล้วป้ากินอะไร
กินแกงนี่แหละถ้วย
ถ้าจะไปออฟฟิศมาเรียกเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
ถ้วยน้อยนึงค่อยเอาตักไป
ถ้าหมดค่อยแกงไหม
อ่าเพื่อนๆก็มาแล้วนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ